ปลาปอมปาดัวเป็นปลาที่น่าสนใจของนักเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม เนื่องจากมีราคาดี สามารถส่งขายต่างประเทศได้ นอกจากนี้ ประเทศไทยเรายังมีสภาพดินฟ้าอากาศเหมาะสมในการเพาะพันธุ์ และอาหารของปลาจากธรรมชาติ เช่น ลูกน้ำ หนอนแดง ไข่กุ้ง ซึ่งหาได้ง่ายและมีราคาถูก คุณสงวนวิริยมนตรี ประธานชมรมปลาปอมปาดัวแห่งสยาม และฟาร์มไดมอนด์ดิสคัส ได้เล่าถึงประสบการณ์ในการทำปลาปอมปาดัวและถิ่นกำเนิดของปลาให้ฟังว่า
ปอมปาดัวเนี่ยเป็นปลาที่เกิดแถวอเมริกาใต้นะฮะ ถิ่นกำเนิดก็อยู่แถวลุ่มแม่น้ำอเมซอนที่มีปีรัญญาดุๆฮะ แต่ว่าเป็นปลาอยู่แถวลุ่มแม่น้ำ ตอนกลางตอนใต้ตอนล่างเงี้ยแถวประเทศ บราซิลเปรูเอกวาดอร์โคลัมเบีย นะฮะมีไม่กี่สายพันธุ์ แต่ อุปนิสัยเขาเนี่ยเป็นปลาฝูงที่ไม่ดุร้าย แล้วก็ หาอยู่ใจตามน้ำ ตื้นๆฮะ
ปลาปอมปาดัวที่ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้มีอยู่ 3 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือ ประเภทปลาสี ประเภทปลาลาย และประเภทปลาจุด
เสน่ห์ของปลาปอมปาดัวเนี่ยฮะคือมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวก็คือ มันมีสีสันที่สวยงามแล้วก็แปลกลวดลายที่โดดเด่น เป็นปลาที่มอง side view ฮะส่วนใหญ่จะเป็นปลาเลี้ยงในตู้กระจก ลักษณะสายพันธุ์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ของผู้นิยมจะแบ่งกันก็คือเป็นปลาสีเป็นปลาลายแล้วก็เป็นปลาจุด
สำหรับผู้เลี้ยงปลาปอมปาดัวมือใหม่ที่จะเลี้ยงควรต้องศึกษาลักษณะนิสัยของปลา อาหาร และความรักที่จะเลี้ยง เรามีข้อแนะนำที่ดีค่ะ
อันนี้ต้องฝากสำหรับผู้ที่อยากจะเลี้ยงปลาปอมปาดัวอันดับแรกก็คือต้องมีใจรัก 2เราควรจะศึกษานิดนึงก่อนว่าอุปนิสัยการกินอาหารเขาแต่ละวัยการเจริญเติบโตยังไงเขาอยู่ยังไงนะฮะ แล้วก็ เราควรจะหาปลาที่มีคุณภาพที่ดีก็คือลักษณะที่สมบูรณ์กลมแข็งแรงลวดลายสีสันชัดเจนแล้วก็อาหารการกินก็เดี๋ยวนี้คือเอกชนผู้ผลิตก็พัฒนาเรื่อง อุปกรณ์การเลี้ยงก็ดีขึ้นมีระบบน้ำที่เวทไดกองอาหารก็มีอาหารที่พัฒนาขึ้นมาอย่างเงี้ยมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด ก็สะดวกในการเก็บรักษาหรือว่าอาหารสดที่เขาพัชเจอร์ไลซ์แล้วก็สะดวกสบายสำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาสวยงามทั่วๆไปครับ